พิธีกรรมสำคัญก่อนเทพื้นบ้าน เคล็ดลับที่ไม่มีในตำรา มั่งคั่งร่ำรวยเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ลาภยศลูกหลานมากมาย สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอนำเคล็ดลับพิธีกรรมสำคัญก่อนเทพื้นบ้านนะครับเคล็ดลับดีๆนะครับ เคล็ดลับนี้นะครับหลายท่านนะครับไม่เคยทราบมาก่อนนะครับและไม่มีในตำราที่ไหนนะครับวันนี้สมชายสุขมากนำเคล็ดลับดีๆมาเปิดเผยแล้วนะครับ พิธีกรรมสำคัญที่หลายท่านรู้จักก็คือการลงเสาเอกนะครับเมื่อเป็นการแรกเริ่มเดิมทีก่อนที่จะทำบ้านนะครับก็คือการลงเสาเอกนะครับแต่พิธีกรรมสำคัญเมื่อจะเทพื้นบ้านนี้ไม่มีในตำราและหลายท่านไม่เคยรู้จักมาก่อนมาติดตามกันเลยครับ ให้เตรียมดังนี้นะครับเม็ดแป้งข้าวหมากนะครับ ถั่วเขียวนะครับ กระเทียม สำหรับกระเทียมนั้นให้เลือกที่หัวสวยๆนะครับกระเทียมที่หัวสมบูรณ์ที่สุดนะครับ สาคูเม็ดเล็กนะครับนี่แหละครับ เป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับที่เราจะต้องเตรียมในพิธีกรรมสำคัญอันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือเหรียญกระสาบนะครับที่ประกอบไปด้วยเงินทองนาคนะครับเตรียมเท่าที่เตรียมได้นะครับเยอะก็ยิ่งดีนะครับสำหรับอุปกรณ์ชุดนี้นะครับหลังจากที่เตรียมแล้วนะครับ ให้ผู้ใหญ่ที่เคารพรักนับถือนะครับหรือเจ้าของบ้านนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับนำไปโปรยนะครับบนพื้นที่เตรียมแล้วนะครับหลังจากที่เตรียมดินสำหรับที่จะเทพื้นบ้านนะครับไปโปรยให้ทั่วๆเลยนะครับนี่แหละครับเป็นตัวอย่างนี่ครับโปรยให้ทั่วนะครับเมื่อโปรยเสร็จแล้วนะครับค่อยลงนะครับค่อยลงคอนกรีตนี่แหละครับนี่แหละครับพิธีกรรมสำคัญที่ช่างไม่เคยรู้อาจารย์หลายๆท่านไม่เคยรู้ในตำราไม่เคยเขียนไว้นะครับพิธีกรรมอันนี้นะครับพิธีนี้นะครับจะก่อให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ลาภยศลูกหลานมากมายนะครับพิธีกรรมนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเคล็ดลับที่ไม่มีในตำราสมชายสุขมากนำมาเปิดเผยเคล็ดลับดีๆเคล็ดลับง่ายๆนะครับ พิธีนี้สำคัญไม่น้อยกว่าพิธีลงเสาเอกนะครับเป็นพิธีกรรมง่ายๆแต่ให้ความสำคัญนะครับสำหรับความมั่งคั่งร่ำรวยเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ลาภยศลูกหลานเยอะแยะมากมายครับ พิธีกรรมนี้ก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยหรือเจ้าของบ้านนะครับ เป็นพิธีกรรมง่ายๆแต่ศักดิ์สิทธิ์สามารถเตรียมอุปกรณ์ได้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้สมชายสุขมากถือโอกาสนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ต่อไปนี้หากใครจะสร้างบ้านอย่าลืมพิธีกรรมเทพื้นบ้านพิธีกรรมสำคัญนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับ